เรากลับมาตามดราม่าเรื่องนี้เลยกรณีที่มีตำรวจระดับสารวัตรนะคะไม่พอใจแทนผู้บังคับบัญชาที่ไปเตะบอลและแพ้ลูกน้อง
อืม
ก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเหมือนถูกทำโทษเอาหัวปักพื้นค่ะแล้วก็มีเพจดังเนี่ยเอาคลิปนี้ออกมาแฉนะคะกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะก่อนจะไปฟังคำชี้แจงจากแต่ละส่วนเนี่ยเราย้อนกลับไปดูคลิปต้นเรื่องนี้กันก่อนค่ะ
ครับ
เตะผู้บัญชาอยู่สนามเตะเขาสองทีอ่ะไม่ขอโทษเขาด้วย รับดังๆดิ หยุดหยุดหยุดเริ่มใหม่ บอกเริ่มใหม่ หนึ่งร้อยถอยหลังเริ่ม ดังๆ
อ่ะก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เตะบอลแล้วชนะนายเลยต้องถูกทำท่าโหม่งโลกแบบนี้ดู
ครับ
อืม
คลิปเหมือนโดนลงโทษอ่ะ แต่หลายคนบอกมันเป็นเกมกีฬานะมันก็มีแพ้มีชนะกันได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
ไม่แต่เกมกีฬามันก็ไม่ควรจะต้องหม่งโลก
คือคือหมายถึงว่าถ้าเขาชนะแล้วเขาต้องถูกลงโทษหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออถูกไหม
ที่คนวิพากษ์วิจารณ์อ่ะ
ก็ถ้าอย่างนี้ก็คือเราเตะๆไปอ้อแพ้นายดีกว่า
ถ้างั้นเอ่อต่อไปนี้เตะแพ้ให้หมดเลยดีกว่า
เออ
ถูกไหม
ใช่ไหมคะ
จะได้ไม่ต้องมาโดนทำแบบนี้
เป็นดราม่าเลยค่ะหลังจากที่เพจนะคะพระจันทร์ลายกระต่าย
ครับ
วี สอง แชร์คลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ระบุบอกว่าเตะฟุตบอลด้วยกันไม่พอใจสั่งให้หัวปักในสนามฟุตบอลมีแต่นักกีฬาไม่มีคำว่าผู้บังคับบัญชาไม่มีคำว่าลูกน้องน้ำใจนักกีฬายังไม่มีถ้ายศและตำแหน่งสูงกว่านี้ต่อไปในภายหน้าผู้ใต้บังคับบัญชาลำบากแน่ๆแล้วก็ติดแฮชแท็กภาคสองเถื่อนเล่นฟุตบอลแพ้แล้วสั่งให้ปักหัวสนามฟุตบอลไม่ใช่ศูนย์ฝึกนะครับสารวัตรเป็นหัวหน้าห้องรองผู้บัญชาการแล้วไงครับใหญ่นักเหรอโอ้โหก็แบบดุเดือดกันมากเลยนะคะไม่รวมคอมเมนต์ของประชาชนอีกนะเพจนี้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลกระชับมิตรซึ่งเป็นการเล่นกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันก็ต้องมีปะทะกันบ้างอาจจะมีเจ็บกันบ้างเป็นธรรมดานะคะแต่ว่าน้องหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาก็เดินไปขอโทษแล้วทำไมรองผู้กำกับรายหนึ่งไม่พอใจแล้วพูดออกมาว่าถ้าเป็นลูกน้องผมเนี่ยสั่งขังสามวันเพราะ
โอ้ ครับ
อืม
โกรธที่ทีมตัวเองแพ้และเจ็บจากการเล่นฟุตบอล
ฮะ
อ้าว
เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้หลายคนบอกรับไม่ได้นะเอ๊ะฟุตบอลเนี่ยคือกระชับมิตรจริงหรออะไรอย่าง
ครับ
อะฮะ
เงี้ยทำไมกลายเป็นแบบนี้ที่สำคัญตั้งข้อสังเกตว่าสารวัตรนายนี้มาอยู่สำนักงานรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้ยังไงเพราะตำแหน่งเนี่ยเป็นสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรี
ครับ
ไม่เคยกลับไปเข้าเวรไม่เคยรับคดีแถมยังรับเงินค่าตำแหน่งฟรีๆตั้ง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเอาขยายผลไปอีกบานปลาย
น่ะ
เออ
ไปอีกอันนี้เดี๋ยวให้ความเป็นธรรมว่า
ครับ
เจ้าตัวก็สามารถชี้แจงได้อะนะเพจเขารายงานความคืบหน้าอีกด้วยนะคะว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยถูกบังคับให้ปกป้องสารวัตรที่สั่งให้ปักหัวและสารวัตรที่ปรากฏในคลิปได้ไปขอโทษหน่วยปฏิบัติการพิเศษแล้วแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้ที่ไปไปเพราะนายสั่งหรือสำนึกผิดได้เองก็ไม่รู้อันนี้ก็คือข้อมูลจากทางเพจ
ครับ แต่ทีนี้คุณผู้ชมครับ คนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆ คือพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับ ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง เล่าให้ฟังแบบนี้บอกได้เชิญนายตำรวจและตำรวจที่ปรากฏในคลิปมาสอบถามข้อเท็จจริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงแล้วก็ทำความเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแล้วโดยนายตำรวจยอมรับว่าเกิดเหตุแบบในคลิปจริงๆแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเป็นการลงโทษนะแต่สั่งในลักษณะเป็นการทดสอบจิตใจ
ค่ะ
เขาใช้คำนี้นะทดสอบจิตใจเป็นการทดสอบระยะสั้นๆจากนั้นก็สั่งยกเลิกการปฏิบัติในทันทีมีการสอบถามทางผู้ใต้บังคับบัญชาที่ถูกสั่งให้ทำไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือติดใจในการสั่งการนี้ยืนยันว่าได้คุยและทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วก่อนจะแยกย้ายออกจากสนามฟุตบอลคือสองฝ่ายเคลียร์กันหมดแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้มีใครติดใจเอาความอะไรนะครับกิจกรรมดังกล่าวไม่ได้เป็นการแข่งขันฟุตบอลนะครับเป็นการออกกำลังกายประจำสัปดาห์ซึ่งผู้บังคับบัญชาสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเช่าสนามฟุตบอลของเอกชนให้ตำรวจได้ร่วมกันออกกำลังกายเตะฟุตบอลสัปดาห์ละสองครั้งให้ตำรวจมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและผ่อนคลายจากการปฏิบัติหน้าที่อันนี้เป็นคำชี้แจงของเขา
อ้าวทางด้านของทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์นะคะลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปคุยกับคุณทิติศรีเรืองเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ยทำโทษเอาหัวปักพื้นเกิดขึ้นจริงที่สนามฟุตบอลแห่งนี้และเขาบอกว่าคือปกติเลยนะที่ตำรวจชลบุรีจะมาจองสนามเล่นฟุตบอลกันทุกวันจันทร์ช่วงสองทุ่มถึงสี่ทุ่มเพื่อออกกำลังกายไม่ได้แข่งขันชิงแชมป์หรือว่าจริงจังอะไรทีนี้ในแง่ของการทำโทษนะคะในสนามฟุตบอลก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของตำรวจที่มาเล่นเห็นเป็นประจำส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกทำโทษจะเป็นตำรวจจบใหม่มาเล่นกับผู้บังคับบัญชาหรือครูฝึกก็มีการสั่งให้วิดพื้นลุกนั่งบ้างแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ
ถ้าตามคลิปเลยผมผมไม่ทราบไม่เห็น นะครับ แต่แต่ถ้าสังถ้าสังเกตน่าจะน่าจะเป็นตำรวจใหม่อะไรประมาณนั้น ถ้าส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีนอกจาก ถ้าเห็นบางครั้งก็แบบว่ามีตำรวจใหม่ฝึกใหม่อะไรเงี้ยมามาแล้วก็แบบเหมือนแบบหยอกล้อเล่นเล่นกันแกล้งกัน สำหรับนายกับลูกน้องอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่เห็นนะครับเคยเห็นครั้งเดียว มันเป็นวัฒนธรรมหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบว่า เป็นเรื่องปกติอะสำหรับว่าตำรวจใหม่กับ ตำรวจรุ่นพี่ครูฝึกอะไรเงี้ยมันปกติเขาจะมีซ่อมกันหรือว่าแดกกันอะไรเงี้ยปกติครับ
ทางเจ้าของสนามฟุตบอลบอกปกติ
ครับ
แต่เห็นบอกมีทางตำรวจติดต่อมาขอโทษนะ เพราะว่าเดี๋ยวสนามฟุตบอลก็จะพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย
ครับ
แล้วมีรายงานว่ามีทีมงานผบตรติดต่อมาขอทราบข้อเท็จจริง แล้วก็จะเอาไปรายงานให้ผบตรทราบเรื่องต่อไป